กราบสวัสดีที่ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพวกผม YeaSayRuai นะผมรายการโคตรกวนส้นเตนส้นเตนที่สุดในประเทศไทยนะครับผมก็เนี่ยแล้วกลับมาอีกแล้วนะผมสำหรับเกม Super Bear Adventure นะผมนะซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกมแบบว่าเกมพี่หมีนะผมนะใช่ครับซึ่งแบบว่าเห็นภาพมันน่ารักดีนะพี่ก็จะมาเล่นนะผมนะเห็นน้องๆแฟนคลับเป็นเด็กด้วยไงเออก็อยากจะมาแบบสนับสนุนเด็กหน่อยนะผมนะโอเคครับเป็นยังไงเป็นเลยมาดูกันเลยครับผมนะโอเคครับไปเรือไปเลยไปเลยนะ save อะไรนะ A B save A B C อะไรไม่รู้ผมงงนะโอเคงั้นเริ่มโหลดกันเลยดีกว่ามาแล้วโอ้โห โวอะไรเนี่ย you said live อะไรเนี่ยฉันจะต้องจับสัตว์โอ้โหหมีกระต่ายอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยโอ้โหไอ้เหี้ยกูก็งงเหมือนกันว่ะไอ้เหี้ยขอ skip แล้วกันผมอ่านอังกฤษไม่ออกอ่ะโอ้โห โอเคเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้มาแล้วหมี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 โอ้ตุ๊กตาหมีฉันคิดถึงพี่หมีจังเลยอะตอนเด็กๆผมชอบกินหัวหมีไงนะที่ว่าที่ว่ามันตัวสีเหลืองๆครับผมนะสีทองทองอ่ะผมกินเป็นหมูหยองเลยเว้ยไอ้เหี้ยเมื่อก่อนอ่ะกินกับนมมาก็เจี๊ยเลยนะผมนะตอนเด็กๆนะเออผมก็ไม่รู้กินไม่ได้ไงแต่ตอนนี้ขี้ออกมาหมดแล้วนะอันนี้ย่อยย่อยไปหมดแล้วนี่อะไรเนี่ยอันนี้หมีใช่ไหมเขาให้ฝึกต่อยเหรออันนี้อันนี้กระโดด A กระโดดอันนี้ต่อยอ่ะนี่อันนี้หัวใจอ่ะเกลหัวใจอันนี้ A กด A อ๋อกด A คือโดดรัวๆ A B เฮ้ยทำไมแล้ว B มันต่อยไม่ใช่เหรองงว่ะ โอเคครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะลองดูกันเลยนะผมนะโอเคหนึ่งสองอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้ไอ้เหี้ยเออ B A เออ B เออเหี้ยเหี้ยเหี้ยตายเลยใช่ไหมโอ้เหี้ย <laughs> เออเอาไปเอาไปเอาไปเออ B อะไรวะใช่ป่าวะ B B ใช่ไหม B B เออ B A เออเออใช่ใช่จริงด้วยโอ้ยเหี้ยโอ้ยสัตว์กูตกใจหมดเอ้ยอะไรวะเมื่อกี้เห็นเงินเหรอใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เงินไอสัตว์เอ้ยโลภเกินเห็นไหม โอเคไปตรงนี้โอเคไปตรงนี้ปุ๊บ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 โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแล้วนะโอ้ยฉันลงไปอย่างนั้นเหรอโอเค เอาแล้วแล้วไงต่อเอากดดำโอ้ยเหี้ยตกใจสัตว์โอเคไปตรงนี้โอเคครับน้องๆไอ้เหี้ยปุ๊บปุ๊บไปตรงนี้นะครับโอเคแล้วก็ตอนนี้ B B คือทำอะไรอ๋อต่อยต่อยต่อยเฮ้ยนั่นอะไรนั่นน่ะเฮ้ยชิคเก้นกันเหรอเฮ้ยไม่ใช่ละ <laughs> ไอ้เหี้ยกูพักเล่นชิคเก้นกันสักวันหน่อยไม่ได้รู้วะนี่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 ไม่เป็นไรครับอืมโอ้ผมน่าจะเล่นชิคเก้นกันมากไปหน่อยนะโอ้ตรงนี้อะไรเนี่ย เหี้ยเอองั้นงั้นเราจะช่างมั่นตรงนี้แล้วกันนะผมนะเราก็จะไปตรงนี้ดีกว่านะผมนะไม่ถนัด <laughs> นะ โอเคอะไรเนี่ยเอ่อ I miss อ่า hi beast อะไรเนี่ยจะไม่รู้เหมือนกัน นายนายต้องไปช่วยฉันเออช่วยเพื่อนฉันอย่างเงี้ยเป็นอิสระอะไรไม่รู้นะเราหมู่บ้านเต่าโอเค get แล้วอ๋อมันมีหลายหมู่บ้านเว้ยเพื่อนมันถูกจับตัวไปแล้วมึงไม่ช่วยเองไอ้เหี้ย <laughs> นี่โอเคมาแล้ว โอเค Super Bear Adventure มาแล้ว นะโอเคครับไปเริ่มกันเลยเปิ๊บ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 เดิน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 เอ้ยนี่ใครเนี่ยเฮ้ยทิกกี้ใช่ไหมทิกกี้เดอะไฟเดย์ในฟังกินเหรอใช่ไหมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โอชีตัวเขียวเลยโอ้มันไม่มาดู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 คือมันมันมองเราด้วยว่าเวลาเราโดดเย็ดเคระบบเกมโคตรดีไอ้เหี้ยขนาดแปดสิบหกกิกะไบต์เอ็มบีนะเนี่ยเชี่ยผมก็เรียกไม่ค่อยถูกว่ะเออช่างแม่งแล้วกันปึ๊บไปละเออปึ๊บไปละอืมเนี่ยอะไรเนี่ยอันนี้มันมันเขาเรียกอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยอีเหรออ๋อต้องต้องผ่านด่านก่อนใช่ไหมเดี๋ยวลองดูดิไม่ได้ฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณคุณไม่ผ่านนะครับโอ้คุณไม่ผ่านโอ้ โอเคไปไปไปกันเลยดีกว่าไปหมู่บ้านเต่าปึ๊บไปเออไป go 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 ยังไม่เคยเล่น <laughs> ไปแล้วโอ้ดูดูไปแล้วโอ้ไปแล้ว
โอ้หมีตกลงมาแล้วช่วยด้วย
นี่อะไรวะเนี่ยโอ้โอ้ my god เออ Resident Evil อะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน เออ นายต้องคุยกับเต่าเหรอ What the fuck เออ The Villager อ๋อเป็นเต่าชาวบ้านไม่รู้เหมือนกันว่ะ some อ๋อเขาโดนไอ้นี่นะครับโดนน้ำผึ้งสีม่วงครอบงำนะฮะโอเคครับก็พอจะต่อปฏิดประต่อเนื้อเรื่องได้นะฮะภาษาอังกฤษไม่ค่อยแน่นโอเคไป เวอร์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 อ่ะนี่ไงเอ้ยนี่ไงเต่าที่เราต้องคุยเปล่าวะเฮ้ยมาดิเออเออเอ้ยใกล้เกินใกล้เกิน โอเคมาละเอ่อ before begin make this purple honey มันมีคนอยู่เบื้องหลังทำเอ่อน้ำผึ้งสีม่วงอ๋อแล้วใครอะกูจะรู้ไหมเนี่ยโอเคโอเคแล้วกูต้องทำยังไงบ้างอันนี้คืออะไรวะ เอออ๋อโอเคต้องเก็บให้ครบหกสิบอันแล้วโอเคเข้าใจแล้วต้องเก็บเงินให้ครบหกสิบเอ้ยหกสิบเหรียญใช่ไหมโอเคไป ไปไปไป go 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 อันนี้คือไรไปกึบโอ้โหยัดเคกูชอบจังเลยว่ะเกมแบบนี้ไปปึ๊บอืมไปแล้วอืมมาแล้วโอเคโอ้เต่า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 เยัดแม่โอ้โอ้หนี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 ทำเชี่ยยัดแม่ต่อยดียัดแม่ไอ้เหี้ยโอเคไปไปไป go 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 เก็บเหรียญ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  เก็บเหรียญนะท่านผู้ชมอันนี้อันนี้เลือดใช่ไหมเฮ้ยเจอเออต่อยต่อยต่อยโอ้เราต้องเก็บในที่ที่แบบว่าอันตรายมากครับเราจะได้เงินเยอะๆเอ้ยเชี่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 ยขอต่อยเต่าก่อนได้ไหมต่อยเต่าก่อนต่อยเต่าก่อนยัดแม่ต่อยเต่าเฮ้ยเจอเออเออเจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบอืมมาแล้วมาแล้วเฮ้ยจะตายจะตายโอ้ไม่เป็นไรครับไม่ตายครับเอามาตาครับเย็นเรื่อยๆโอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคโอเคโอเคไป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 โอ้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  my gosh โอ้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 เกือบไปแล้วโอ้โอ้โอ้เกือบไปแล้วโอ้ทำเสียงเหมือนเรียนมาโอ้ อืมโอเคไปไปครับท่านผู้ชมครับโอ้โอ้ตัวอะไรเนี่ยไอ้เชี่ยต่อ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 ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยต่อยไม่ได้ด้วยเชี่ยไปแล้วโอ้นี่อ๋อนี่ข้างบนนี่นี่ว่าไอ้เหี้ยเงินยังไม่ครบเลยเฮ้ยโอ้ยพึ่ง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 โอ้ยพึ่งพึ่งต่อยโอ้ยโอ้ยพึ่งต่อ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 ยโอ้ยพึ่งต่อยพึ่งต่อยพึ่งต่อยอุ้ยอุ้ยพึ่งต่อยพึ่งต่อยอุ้ยอุ้ยโดนหนีเลย <laughs> ไปเอาแล้วพึ่งต่อยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเก็บเลือดก่อนดิโอ้ โอ้หลังจากเพิ่งต่อยนี่โคตรเจ็บปวดเลยไปเก็บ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 โอเคปลากลัวปลากลัวอึ๊บโอเคอืมจะครบเงินห้าสิบเอ้ยหกสิบเด้งแป๊บเดียวแน่ๆถ้าผมทำแบบนี้นะฮะโอเคไอ้ข้างบนเดี๋ยวเราจะรีบเก็บนะปึ๊บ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 เชียร์ปึ๊บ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 โอเคเออจะอึ๊บอึ๊บอึ๊บเออจืบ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 โอ้โอ้เต่าเต่าเต่างอยมาแล้วโอ้ โอเคไปไปไป go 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 เฮ้ยเฮ้ยมันจะจึ๊บโอ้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 เรียนมาเรียนมา A B B โอ้อันนี้อะไรเนี่ย มีใครอยู่ไหมเนี่ยเอ้ากูเข้าไปแล้วโอ้ บ้านใครเนี่ยเอออันนี้คืออะไรวะเพิ่มพลังหมีเหรอ เอออะไรเนี่ยไฟร้อยยี่สิบโอ้เชี่ยต้องมีเงินเยอะขนาดไหนเนี่ยกูออกก็ได้โอ้ไม่เอาแล้ว โอเคเหลืออีกเหลืออีกยี่สิบอันเองยี่สิบอันได้แล้ว ยี่สิบอันแล้วก็จะเข้าปราสาทนั้นได้เออนะเป็นเป็นถ้ำหรือเปล่าวะกูเรียกปราสาทถูกว่าไม่รู้ช่างแม่งแล้วกันโอเคปึ๊บโอ้ดำน้ำดำน้ำหายใจจะไม่ออกโอ้มีออกซิเจนด้วยโอ้โคตรดีเลยเกมโอ้โอ้เก็บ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 โอเคโอเคโอเคเหรียญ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 เฮ้ยออกซิเจนยังไม่หมดออกซิเจนยังไม่หมดไอ้เหี้ยนักดำน้ำนักดำน้ำเฮ้ยไม่เอากูเพิ่งสังเกตมีไก่อยู่ด้านหลังด้วยโอ้ไก่ไก่ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบไม่เหงาไม่เหงา <laughs> อย่างน้อยเวลาเราเจออันตรายอะไรนี่จะได้เสียงไปกับเราด้วยมาแล้วเบิร์เบิร์มาแล้วเบิร์โอเคไป go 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 โอ้โอ้โอ้จมจมจมน้ำโอ้โอ้ไปแล้วโอ้เฮ้ยเฮ้ยเหรียญเหรียญตรงนี้มันจะช่วยเราได้เออเออโอ้ห้าสิบแล้วเหลืออีกสิบอันเหลืออีกสิบอันเท่านั้นเออนี่มันจะให้คุยอย่างเดียวเลยไม่เอาไม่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 เฮ้ยเฮียไปไปไป go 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 เออเออเออนี่ไปตรงนี้อันตรงนี้อะไรเนี่ยที่เก็บเหรียญทำไมมันต้องเก็บยากๆวะเนี่ยเชียร์ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยแล้วกูจะไปเอาตรงไหนดีเนี่ยเฮ้ยมันจะมีที่ที่เอาเหรียญได้เยอะๆไหมตรงนี้มันไม่น่า work ว่ะไอ้เชี่ยเต่านี่กวนตีนเลยแม่ต่อยแม่งเลยสัตว์เดี๋ยวไอ้เหี้ยเออตรงไหนดีวะตรงไหนดีวะข้างบนใช่ไหมข้างบนมันก็น่า work อยู่นะมันจะมีผมจำได้นี่หว่าเห็นฝรั่งเคยเล่นมันมีกลไกอะไรสักอย่างนี่ไงเออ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 ตรงนั้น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 เออเจอแล้วเจอแล้วเออนี่เอ้ยตรงนี้ก็ได้แล้วนี่หว่าเงินหกสิบบาทไอ้เหี้ยโอ้นี่ไงเจอแล้วกลไกแต่เราจะมาหาเงินไอ้นี่ไงหาเงินเยอะๆอีกไงตรงไหนวะเชี่ยเอ้ยตรงนี้ตรงนี้นี่คืออะไรเนี่ยใช่ไหม อ๋อตรงนี้เป็นกรงเหรอไม่เอาไม่เอาหมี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 เชี่ยไม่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 เฮ้ยตรงไหนวะตรงไหนวะตรงไหนวะจะไม่ได้เดี๋ยวลองเล่นดูดินี่อ่าเจอแล้วอันนี้ปึ๊บอ่ะเปิดเปิดเปิดกลไกเปิดกลไกอ่ะแล้วก็หมียืนใช่ไหมหมียืนอ่ะแล้วไงต่ออะไรวะมันคืออะไร บอกกูได้ไหมอ้าวแค่เนี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกลไกมีแค่เนี้ยโอ้ไปก็ได้วะไอ้เหี้ยกูไร้สาระมามากพอแล้วไปดีกว่า โอเคไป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 นะครับอันนี้เราเหมือนว่าเขาจะให้ไปเปิดประตูตรงนั้นใช่ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองไปดูนะโอเคโอ้ยจมน้ำจมน้ำโอ้โอ้เกือบไปแล้วอีเชี่ยเต่าแม่งเกิดมาเรื่อยๆเลยวะเชี่ยเชี่ยต้องรีบหนีแล้ว โอเคไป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 เชี่ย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 เออเออเออโอ้โอ้โอ้เกือบโดนแทงตูดแล้วโอ้เสียวเลยเนี่ยโอ้โอ้ไม่เสียวไม่มีมีเลือดเพิ่มวะครับโอ้โอ้รอดรอดรอดโอเคครับท่านผู้ชมครับผมจะจบเกมนี้ได้หรือไม่นะครับผมนะนี่เป็น part แรกเลยนะเนี่ยโอ้ part แรกมาก็โอ้โหฟินแล้วเฮ้ยโจโจง่าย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 โอ้ Easy ครับ easy มาเราสู้กับตัวไหนก่อนดีอะสู้ผึ้งเหรอใช่ไหมเชียผึ้งมันไม่รู้ตัวว่ะเชียเชียผึ้งผึ้งผึ้งมาดิเย็ดแม่โอ้ยสู้ผึ้งสู้ผึ้งไอ้เชี่ยสู้ผึ้งสู้ผึ้งไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้ผึ้งสู้ผึ้งไอ้เหี้ยสู้ผึ้งเหี้ยแม่ไอ้สู้ผึ้งเออกูว่าทางที่ดีหนีดีกว่าว่ะไอ้เหี้ยโอ้โหผึ้งโอ้เฮ้ยเหี้ยแม่ต่อยผึ้งไอ้เหี้ยเฮ้ยคือเขาเข้าในนี้เข้าในนี้เฮ้ยเจ้าหนีผึ้งโอ้ไม่สู้ไม่สู้เออเออหนีดีกว่าเออโอ้เนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเต่าโอ้ The Titan Golem โอ้ my god โอ้ อะไรเนี่ยเราต้อง save careful turtle golem อะไรเนี่ยกูไม่เข้าใจ dangerous มันอันตรายเออ damage นายต้องอ๋อตัวเข้าใจแล้วอ๋อกูเข้าใจกูต้องช่วยไอเชี่ยนี่ใช่ไหมอ่ะโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โอ้มาแล้วโอ้ไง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  มาแล้วมันล้มมาแล้วมันล้มแล้วซ้ำซ้ำซ้ำไอ้เหี้ยเฮ้ยซ้ำซ้ำเฮ้ยหนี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 เร็ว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 หนีหนีเฮ้ยหนีดิหนีหนีหนีไอ้เหี้ยหนีหนีหนีก่อนหนีก่อนเชี่ยแต่มันลุกแต่มันลุกเออมันลุกแล้วลุกแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออนั่นแหละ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 ไอ้มันชนตรงนั้นแหละไอ้เหี้ยต่อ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 ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้วเชี่ยเชี่ยเชี่ยเก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือดเฮ้ยเจ้าเออเออเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเราเจ็บเราเจ็บเฮ้ยเจ้าเฮ้ยหลบได้เฮ้ยเฮ้ยแม่มาแล้ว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 เฮ้ยเจ้าเออเออเออไอ้เชี่ยลืมโดดไอ้สัตว์ เชี่ยลืมโดดไอ้เชี่ยลืมโดดไอ้ไอ้ไอ้ตายตายตายเฮ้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 ยเก็บเลือดเก็บเลือดโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายตายเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเต่าเต่าเต่าอย่านะเต่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าแม่โอ้มาแล้วเอ้ยเต่าเต่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต่านินจาเต่านินจาเต่าเฮ้ยเฮียตายเลยไม่ โอ้ ไม่เป็นไรประมาทเฮียโอ้ประมาทท่านผู้ชมไม่ ไม่โอ้ประตูเปิดแล้วโอ้พึ่งพึ่งพึ่งโอ้ยโอ้มาดิมาดิพึ่งไอ้เชี่ยต่อยพึ่งยันแม่โอ้โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยเชี่ยเชี่ยโอ้ยโอ้ยจะตายมาพึ่งโอ้ยโอ้ยหนีหนีหนีก่อนโอ้ยเอาเลือดเอาเลือดเอาเลือดโอ้ยแล้วหนีพึ่งโอ้ไม่เอาไม่เอาสู้ไม่ไหวจะตายจะตายเพราะลูกกระจอกบอสไอ้เหี้ยอืมมาแล้วมาแล้ว เรือ Titan Golem มาแล้วโอเคมาใหม่อืมแม่ง skip เนื้อเรื่องได้ไหมวะเชี่ยมาแล้วโอ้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 มาแล้วโอ้โอ้โอ้เออเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยซ้ำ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 เฮ้ยจุบจุบเฮ้ยหนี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 อุ้ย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 เนี่ยเบรเบรดเบรเบรดโอ้เบรเบรดโอ้นี่นี่นี่ให้มันสะดุดให้มันสะดุดเออสะดุดแล้วสะดุดแล้วเฮ้ยเฮ้ยสะดุดสะดุดแล้วเฮ้ยเจ้าโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยต่อยมาแล้วต่อยมาแล้วเชียเชียเชียโอ้โอ้หลบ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 เป็นจังหวะเป็นจังหวะเป็นจังหวะเอ้ยเจอเจอจังหวะจังหวะเฮ้ยจังหวะจังหวะเฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ยจังหวะจังหวะไอ้รู้นะเจียรู้นะเจีย เสร็จจะละ ต่อยโอ้ยโอ้ยจีเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันฟื้นมันฟื้นโอ้เอาฟื้นไหมเนี่ยเฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้าได้แล้วเหรองงว่ะเอ้าไอ้เชี่ยแพ้แล้ว what the fuck เอ้าแพ้อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยบอสโคตรกากเลยว่ะเอ้ยไม่เป็นไรได้แล้วมาช่วย เย้ฟรีดแบรี่มาแล้วโอเคเรียบร้อย ก็วันนี้ ก็วันนี้ก็ขอจบ part แรกเดี๋ยวเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่YeaSayRuaiนะครับก็วันนี้ก็นะครับขอไปก่อนนะครับผมนะขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ